สวัสดีครับจากเพจรอกตกปลามือสอง by Wirachot นะครับตัวนี้เป็นรอกมือสองนะครับ เป็นแบรนด์ของ Abu Garcia นะครับ Abu Garcia รุ่น Ambassadeur 700C นะครับ ก็สภาพ โดยรวมก็ยังดูดีอยู่นะครับก็มีริ้วรอยจาก เจ้าของเดิมมาอยู่บ้างครับ มีริ้วรอย ตามที่เห็นเลยครับ มีหมายเลขชัดเจนนะครับ ตัวนี้มีนี่หมายเลขบอก การใส่สายชัดเจนครับ ผลิตนี่ครับสวีเดนนะ Made in Sweden อันนี้อะไรขนแมว โลโก้ชัดเจนครับ ก็ระบบการทำงานก็หมุนเดินหน้าเงียบแบบนี้ครับ ก็หมุนลื่นประมาณนี้ครับ การกลับทำงานปกตินะครับ free spool ก็ลื่นประมาณนี้ครับ free spool ระบบเบรกก็ เบรกแน่นครับ หมุนไม่ไปเนี่ยอย่าคลายก่อน ตัวนี้มีคลิกเสียงครับ คลิกเสียงก็ดังแบบนี้ครับ คลิกเสียงดังดีครับ ส่วนหัวเกียร์สายก็เดี๋ยวปิดเสียงก่อน หมุนลื่นไม่สะดุดครับ ก็มาเช็คการทำงานแบบคร่าวๆนะครับก็ ตอนนี้ทำงานปกติครับ ใครสนใจก็เข้าไปดูรายละเอียด ในเพจมีรูปมีราคาแจ้งไว้อยู่ครับ สนใจก็ทักแชทสอบถามได้ครับ